ชุมชนตลาดศรีประจันนะฮะเป็นชุมชนค้าขายทางเรือในสมัยเก่าเป็นชุมชนลุ่มน้ำท่าจีนแม่น้ำสุพรรณค้าขายก็จะมีเรือ
มีเรือค้าขายทางแม่น้ำเยอะมากเลย
เมแดงเนาะมาจอดจำได้เด็กๆเรือเบส
มีเรือบริษัทเรือเมลาเดิมทีเดียวเขาสัญจรทางแม่น้ำ
ได้ยินเขาเล่ามาบอกว่าจะเข้ากรุงเทพอะนะต้องมาขึ้นเรือที่ท่าจีนเนี่ยแล้วก็ต้องไปขึ้นกรุงเทพต้องไปที่ท่าเตียน
เรือบริษัท นั่งเรือบริษัทไป2 วันเลยค่ะ
ใช่สั่งของซื้อท่าเตียนแล้วก็กลับมาใช้เวลา
2 วัน
2 วันขาเดียว
2 วันต้องค้างคืนในเรือเป็น 1 คืนแล้วก็ไปถึงกรุงเทพแล้วกลับมาก็ค้างอีกคืนหนึ่งกว่าจะมาถึงเรือ
ต้องค้างคืน ใช่ เรือโยงมีนะพอสมัยผมเด็กๆเนี่ยมาเล่นน้ำที่แม่น้ำท่าจีนตรงนั้นจะมีแพสีฟ้าอยู่แล้วก็มาว่ายน้ำกันเด็กๆในตลาดก็จะมาเล่นน้ำกันแล้วก็เกาะเรือโยงบางคนก็จะว่ายไปเกาะเรือโยงขึ้นไปแล้วก็ล่องไป ถึงวัดจันทร์วัดเสือแล้วก็จะกลับตัวเองว่ายเข้าฝั่งแล้วก็เดินกลับมา
วัดเสือ เดิน เดินเดินบนบกกลับมา
<laughs> เกาะเรือขึ้นไปเกาะเรือโยงแค่นั้นเอง เกาะแล้วขึ้นไปเรือแล้วก็พอไปถึงระยะหนึ่งวัดยางหรือบางคนก็ไปวัดจันทร์แล้วก็ว่ายขึ้นฝั่งแล้วกลับเดินกลับมาที่เดิมมาแพสีฟ้าที่เดิม
ไปขึ้นฝั่งแล้วเดินกลับบ้าน เพราะยังเคยเล่นอยู่เลยลองก็เล่นอยู่ <laughs> เกาะเรือโยงจากหน้าอำเภอเนี่ยไปที่พระจันทร์
<laughs> ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย จะวิ่ง สินค้าเกษตรเนาะนครสวรรค์ไป
จากนครสวรรค์
แถวนี้ก็จะไปนครถมไปนครชัยศรีนครถมไปถึง
ก็นครปฐม ใช่
สมุทรสาครเนาะทางนี้นะปากแม่น้ำใช่สินค้าเกษตรสินค้าใช้บริโภคน้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำปลากะปิน้ำปลาอะไรเนี่ย
ปากแม่น้ำ
ที่ร้านโชห่วยเขาก็จะมาขึ้นเรือที่เนี่ยตร
ตรงท่าเรือจ้างตรงนั้น
งศรีประจันนี่มันมี2ตลาดนะไม่ใช่ว่าศรีประจันฝั่งเดียวนะตลาดบ้านกลางก็เป็นตลาดเก่าอีกอันหนึ่งนะแต่อยู่คนละฝั่งแม่น้ำกันอำเภอศรีประจันเนี่ยจะมีตลาดเก่าอยู่2ฝั่งด้านตะวันออกก็จะเป็นฝั่งตลาดศรีประจันด้านตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นตลาดบ้านกลางวัดบ้านกลางอยู่ติดกับตลาด พระอะไรนะคุณแผนบ้านกลางนะครับ
ขุนแผน บ้านกลางมีชื่อเสียงในที่สุดเลยขุนแผนบ้านกลางเรื่องเล่าของขุนแผนบ้านกลางว่าสมเด็จพระนเรศวรให้มาจัดทัพอยู่ที่ฝั่งบ้านกลางเพื่อที่จะเคลื่อนทัพไปตำบลหนองสลายอำเภอดอนเจดีย์ไปทำยุทธหัตถีเขามาตั้งทัพอยู่ที่ป่าบ้านกลางนี้ก่อนแล้วก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักรบทั้งหมดเขาจะสร้างพระขุนแผนตำนานเรื่องเล่า
นะใครๆก็มีตำนานเล่านะครับ แล้ว กูแตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนในชุมชนเองอะนะไม่ค่อยได้แตกตรงหลังเจดีย์เนาะด้วยการที่สร้างแล้วก็บรรจุไว้ด้วยอายุเก่าแก่เนี่ยก็สภาพอะไรก็คงจะชำรุดนั่นไปแล้วก็ด้วยเรือสินค้าที่บอกว่าการค้าขายทางเรือมาเนี่ยพอแตกแล้วคนที่มาเรือเขาไปเห็นเขาก็เอาไป
ตลาดบ้านกลางเนี้ยรถพวกรถเมล์รถขึ้นทางฝั่งบ้านกลางมากกว่าเดิมทีเดียว
ใช่เพราะสมัยนั้นเขาว่าจะต้องไปเส้นโพพยาสายเก่าเส้นมี 340ยังไม่มี
เส้นพระยาสายเก่า ยังไม่มีค่ะ
ใช่เส้นที่ไปโพพยาเนี่ยวัดน้อยผ่านวัดน้อยวัดเสาธงไปตลาดโพพยาแล้วเข้า สายเก่าเส้นนี้
พอเริ่มมีสัญจรทางบกขึ้นมาก็จะมีรถเมล์มาจอดอยู่ฝั่งบ้านกลาง คนเราก็จะข้ามฝั่งจากบ้านเราเนี่ยโดยข้ามเรือแจวนะคะแต่ไม่มีแพไม่มีอะไรเป็นเรือแจวข้ามไปบ้านกลาง
ใช่ใช่
แล้วขึ้นรถเมล์ที่ฝั่งบ้านกลางเพื่อจะเดินทางเข้าในตัวเมืองเข้ากรุงเทพ
เรือแจวนี้ยังจำภาพได้ตอนเด็กๆว่าเรียนอนุบาลมาขึ้นเรือแจวที่ท่าตลาดศรีประจันเนี่ยแล้วก็ข้ามเรือแจวไปตลาดบ้านกลางไปเรียนโรงเรียนอำนวยเวชอาคารก็จะเป็นอาคารไม้ใช้ไม้สานเป็นตาตายังจำภาพนั้นได้อยู่แล้วก็จำภาพอีกอันคือแต่ก่อนมันไม่มีปูนมันเป็นถนนดินแล้วฝนตก เดินไปแล้วเอา กระติกน้ำสะพายด้วยนักเรียนนะกระเป๋า เกิดลื่นกินข้าวปิ่นโตหรืออะไรเนี่ยหล่นเลยวันนั้นไม่ได้กินข้าว <laughs> ด้วยว่าฝนมันตกแล้วมันแฉะเดินไปลื่นใช่ครับเดินจากท่าเรือไปโรงเรียนความเจริญมาปุ๊บการคมนาคมสะดวกเรือก็เป็นวันค้างคืนเดี๋ยวนี้ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ถึงแล้วฉะนั้นบ้านชุมชนริมน้ำทุกจุดทุกที่เนี่ยมันก็จะเงียบเหงาไปอาคารบ้านเรือนยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแล้วจุดนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่มันมาช่วยเหลือจุดด้อยปัจจุบันก็คือด้วยความเงียบเหงาของตลาดกลายเป็นคนแก่อยู่เด็กๆก็เรียนแล้วก็ไปทำงานที่อื่นกันปัจจุบันการค้าขายในตลาดก็ค่อนข้างเงียบและด้วยศรีประจันเนี่ยทำเลมันไม่ไกลตัวเมือง
การ ไม่เมืองมากก็จะผ่านศรีประจันไปผ่านศรีประจันไปแล้วเข้าไปตัวในเมือง
ผ่านศรีประจันไปเข้าเมืองกว่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเงียบเหงาลงไป ก็เลยแต่ว่าด้วยความข้อดีมันยังมีอยู่ก็คือสภาพอาคารบ้านเรือนใครที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า
เห็นว่า
โอ้มัน
บ้านเรือนตลาดเก่าของเรานี่ดูสวยสวยสวยสุดนะคะเพราะมันอยู่ในระหว่างคุ้งน้ำ
เป็นสถานที่เกิดของบุคคลสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาระดับโลกนะครับสำคัญนี้เป็นระดับโลกท่านปอ.ประยุทธ์นะครับ
ท่านสมเด็จพุทธโฆษาจารย์
ใช่ใช่ปัจจุบันก็ยังมีร้านค้าขายอยู่นะแต่ว่ามันแบบกระจัดกระจายกัน
กระจัดกระจายแล้วเงียบไป
ไม่ได้รวมกันของดีของกินอร่อยก็เยอะมีอะไรบ้างเนี่ย
ศรีประจันเนี่ยมีอาหารอร่อยเยอะมากเลย <laughs> ถ้าเป็นเรื่องกับข้าวนะอาหารพื้นบ้านของเรานะก็จะเป็นพวกแกงบอนปลาร้าหัวตาลเนี่ยสามหลักเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านของศรีประจัน
มีอะไรบ้าง โอ้หากินยากนะเนี่ย
หากินยากนะคะ <laughs> กุ้ยช่าย
กุยช่ายทอดใช่ไหมกุยช่ายทอด
กุ้ยช่ายทอดนะประจางกุ้ยช่าย
กุยช่ายทอดป้าเตียง
เตียง
<laughs> ด้วยต้นทุนของพื้นที่นะมีหลายอย่างอยู่แล้วเนาะว่าทั้งเรื่องสภาพอาคารบ้านเรือนสถานที่สำคัญบุคคลสำคัญวัดที่มีชื่อเสียงของเราเนี่ยมีของดีหลายอย่างจะทำไงให้ช่วยเหลือเศรษฐกิจได้ก็คิดว่าเราน่าจะมีโครงการอะไรที่มันแบบอิงกับสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วเราก็เสริมเพิ่มเข้าไปให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งซึ่งเขามีความสนใจด้านศิลปะด้านวัฒนธรรมอะไรได้เข้ามาเที่ยวเทศกาล แล้วก็วิถีประเพณีชุมชนเนี่ยอย่างชุมชนศรีประจันอำเภอศรีประจันนี้ก็เป็นแหล่งเพลงอีแซวแหล่งวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้าน
แหล่ง วัฒนธรรมแหล่ง
เราก็เลยว่าจะเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นเทศกาลงานท่องเที่ยวของอำเภอศรีประจันก็เลยจัดเป็นโครงการนาฏยศิลป์ศรีประจันนะครับในวันที่ 12-14 มกราคม 2566 ภาพที่เราสื่อมาก็จะเป็นท้องถิ่นในบ้านเราในศรีประจันรวมถึงเป็นตำนานเรื่องเล่านะครับในที่ต่างๆเนี่ยในตามแอบตามมุมฝาผนังบ้าน ซึ่งบางบ้านก็ปิดไม่มีคนอยู่เราก็เลยขอเขาสร้างงานศิลปะขึ้นมาอยากรู้ต้องมาชมแล้วเดี๋ยวเราจะมีท่องเที่ยวเรือนะครับ นั่งเรือไปแล้วไปดูกลางน้ำเนี่ยถ่ายรูปขึ้นมาแล้วจะต้องมาดูนะครับ ต้องมาดูฮะต้องมาติดตามดู แล้วก็นอกจากศิลปะแล้วนะครับ ก็มีการ ต้องมาดูนะครับ ต้องมาดู ต้องมาติดตามดู ก็เลยจัดเป็นโครงการนาฏยศิลป์ศรีประจันนะครับ ในวันที่ 12-14 มกราคม 2566